ครับรีวิวสินค้าออนไลน์จาก Lazada ครับ เป็นที่นอน Sleep Sleep อะไรสักอย่าง เขาทำมาเป็นสุญญากาศนะครับ ตอนนี้เป็นรุ่น Atlantis นะครับ ผมก็ กับน้องช่วยกันยกหนักมากเป็นหกฟุต ตอนนี้พลาสติกมันขาดแล้ว มันเริ่มที่จะดูดอากาศเข้าไป เดี๋ยวผมจะตัด เพื่อให้อากาศเข้าได้มากขึ้นนะครับ เขาก็จะฟูขึ้น ตอนนี้เขาเป็นแบนอยู่นะ ไหนเอาคัตเตอร์ดิ นี่นะครับ เมื่อกี้ผมคลี่มันก็มีรอยขาดบ้าง อันนี้ฉีกแล้ว โอ้โห ลมแรงเลยอะ เขาอัดมาแบบสุญญากาศนะครับ เนี่ยนะเริ่ม ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้ว เห็นไหมครับมันพอง มันพองขึ้นมาแล้ว โอเค มันพองได้ ตอนนี้ก็พองขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดแบกขึ้นมาอย่างนี้ตายครับตายอย่างเดียว นี่เขาอัดมาแบบสุญญากาศนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีที่ผมไม่เคยเจอนะ ปกติซื้อที่นอนเขาก็มาเป็นหลังนะแบกขึ้นมา อันนี้มาเป็นกล่อง นี่นะครับ พองเรียบร้อย นี่นะครับ เป็น Sleep Happy นะครับ Sleep Happy รุ่น Atlantis นะครับ ตัวนี้ก็จะแน่นหน่อย ผมทนทรมานกับการนอนมาเป็นปี ก็ขี้เหนียวไม่ยอมซื้อที่นอนสักที แม่เขาก็เปลี่ยนที่นอนใหม่ น้องก็มีที่นอนใหม่ เขานอนกันสบาย ผมเนี่ย นอนที่นอนยางยี่สิบ เกือบสามสิบปี ยี่สิบกว่าปี นี่เพิ่งมาเปลี่ยนเป็น Sleep Happy นะครับ รุ่น Atlantis แบกขึ้นมาด้วยความเหนื่อยเหนื่อย กว่าจะยกขึ้นบนเตียงนะครับ แล้วก็ตัดพลาสติกให้อากาศมันเข้า มันก็จะพองขึ้นมา โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเลือกสินค้าออนไลน์ รอบนี้ผมสั่งจาก Lazada เป็นที่นอน Sleep Happy นะครับ รุ่น Atlantis แบบสุญญากาศนะครับ ก็ตอนนี้เขาก็พองเต็มที่แล้วนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปให้กำลังใจมาตลอด แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ